สิบแปดบวกโลกสวยไม่เหมาะเชิญ หนูไม่เคยทำงานหนักนี่แม่
ใช่แม่หีอย่างเดียว
ถ้าแม่ใช้อีกแล้วหนูจะหนีออกจากบ้านไปกับอีทับทิม
โอ้มึงไปเลยลูกมึงไปเลยกูไม่ได้พิศวาสพวกมึงเลยกูเหนื่อย
จะคน จะคน
พวกมึงอยู่กูเหนื่อย
เดี๋ยวแหละเย็นนี้จะไปกับอีทับทิมจะขับอีทับทิมไป แม่จะเสียใจ
โอ้ยสัตว์ได้ไปไกลเดียว
แม่อย่ามาเรียกหนังหีนะมันรถนุกชื่อนับชื่อทับทิม
ทับแตกสิ
แม่ อย่ามาเรียกแบบนี้นะ แม่ไม่ต้องห่วงนะ เราอะมีเงินใช้ทุกปีอยู่แล้วแหละ
ไอ้เหี้ยน้ำติดคอกูใช้เหี้ยอะไรทั้งปีเมื่อวานเนี่ยเอาทองกูไปขายสองหลึงสัตว์
เรามีทับทิมแล้วแม่
โอ้ยทับหนีทับแตกไปไกลๆ
แม่ ทับนุกรถนุกชื่อทับทิม
ทับแตก
แม่เรียกรถนุกชื่อทับทิมสิ
เงินจะข้างก่อใครไม่มีข้าวกอกหม้อแต่ไปซื้ออีทับทิมทับแตก
แม่อย่ามาพูดอย่างนี้ลูก
อีเหี้ยขับแม่งอิ่มไหมท้องน่ะ
บ้านเราไม่ได้เป็นคนจนบ้านเราก็มีเงินเหมือนกัน
โอ้ลืมไปแม่ขอโทษแม่ เรารวยเนาะลูกเนาะ
เออ
เรารวยเนาะต้องเรียกคุณแม่นะไม่เรียกคุณแม่ตีนตกปากเลยนะไม่เรียกคุณแม่ตีนตกปากเลย